สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ลวนจะพาทุกคนมา นี่จ้าทุกคน อันนี้ก็เป็นห่อหน่อไม้นะจ๊ะ หน่อไม้ที่ลวนซื้อมาจากงานไทยที่วัดไทยนะจ๊ะทุกคนที่ไปงานเทศมหาชาตินะจ๊ะทุกคน อันนี้ในห่อนี้ก็เป็นห่อพลาสติกนี้ก็กิโลหนึ่งนะจ๊ะทุกคนก็เป็นหน่อไม้อ่อนจ้ะหน่อไม้ผสมกับใบยะนางนะจ๊ะทุกคน ราคาก็ 20 ปอนด์นะจ๊ะทุกคน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 900 กว่าบาท แล้วแต่เงินขึ้นเงินลงนะจ๊ะ ลวนจะเอามาทำซุปหน่อไม้จ้ะทุกคน เดี๋ยวลวนจะเปิดให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะว่า เดี๋ยวจะเอาลงไว้นี่ก่อนเนาะลวนจะใส่นี้นะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนอุ๊บนี่จ้ะเดี๋ยวนี้จะเอาทางนี้เนาะนี้ดีกว่าจ้ะโอ้ก็เปิด เอากรรไกรตัดดีกว่านะจ๊ะทุกคนลวนจะเปิดในห่อนะจ๊ะ ว่าได้เยอะไหมนะจ๊ะ ก็กิโลหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ1 กิโลเขาก็บรรจุมาอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน ส่งตรงมาจากเมืองไทยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นหน่อไม้ชนิดใบยะนางนะจ๊ะทุกคน น้ำยะนางนะจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวนะจ๊ะเราจะต้องเอาให้หมดเนาะจ้ะเพราะว่าติดถุงอยู่จ้ะทุกคนเดี๋ยวนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะ <coughs> โทษจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ก็ออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะลวนจะเอามาทำหน่อซุปหน่อไม้นะจ๊ะนี่จ้ะน้ำยานางทุกคนมองเห็นหรือเปล่าจ๊ะนั่นจ้ะในนั้นเนาะนี่จ้ะเดี๋ยวลวนจะเอาไปต้มนะจ๊ะทุกคน ก็กิโลหนึ่งนะจ๊ะก็เยอะ เยอะอยู่นะจ๊ะนี่จ้ะเดี๋ยวหกเดี๋ยวตกนะจ๊ะ <laughs> นี่จ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวลวนให้ทุกคนดูใกล้ๆนะจ๊ะนี่จ้ะ900 กว่าบาทนะจ๊ะทุกคนถ้าเป็นเงินไทยเนาะเพราะว่าเขาก็1 กิโลจ้ะเพราะว่าก็มาไกลนะจ๊ะทุกคนราคาก็ต้องแพงหน่อยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวลวนจะทำซุปหน่อไม้นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงที่ลวนจะใส่ในซุปหน่อไม้นะจ๊ะทุกคนก็ ลวนก็ใส่นี่ก็พริกป่นนะจ๊ะแต่ลวนก็ไม่ใส่หมดหรอกจ้ะ แล้วก็นี่ข้าวคั่ว ลวนคิดว่าจะใส่หมดอยู่จ้ะแล้วก็มะนาวลวนก็ไม่มีหอมแดงบ้านเราเลยจ้ะลวนก็เลยใส่หอมหัวใหญ่นี่นะจ๊ะลวนใส่กระเทียมด้วยจ้ะทุกคน แล้วก็ลวนก็มี มิ้นท์นะจ๊ะสะระแหน่นะจ๊ะ แล้วก็ ต้นหอมจ้ะทุกคน นี่จ้ะแล้วก็มีปลาร้าเดี๋ยวลวนก็จะใส่ปลาร้าด้วยนะจ๊ะ จ้าทุกคนจ้านี่จ้ะซุปหน่อไม้ของลวนก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ พร้อมที่จะกินได้แล้วจ้ะทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า